พี่น้อง ข่อยพ้อเห็ด ข่อยพ้อเห็ดปวก พี่น้อง พุ้น เป็นสายอยู่จ้า พุ้น นี่ สิบ่เว้าหลายเด้อจ้า ให้ภาพบรรยาย นี่ พี่น้อง พุ้น พุ้น สะออนนำข่อยบ่พี่น้อง สะออนนำบ่ สะออนนำบ่พี่น้อง นี่ เป็นสายเลยจ้า ปาดพี่น้อง ม่วนม่วนจ้า ม่วนม่วน ไปทางในพุ้นก็มีอีกเด้อพี่น้อง มันน่ะโคกแฮงพุ้น เห็ดปวกอันนี้มันออกเป็นหมู่ใหญ่พี่น้อง <coughs> อืม โอ้ย ข่อยก็อยากเก็บพี่น้อง แต่ข่อยก็เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งซะก่อน ก่อนสิเก็บจ้า เป็นสายมาเลยได้อพี่น้อง ตอนจูมข่อยก็บ่เห็น ข่อยบ่ได้เข้ามาเมื่อวาน พุ้น พี่น้องจ้า พุ้น ทางในพุ้นก็มีอีกเด้อพี่น้อง คักหลาย คักหลายจ้า โอ้ย ม่วนละข่อยมื้อนี้ ม่วนนำข่อยบ่จ้ะพี่น้อง สะออนนำข่อยบ่ บานก็แซ่บคือเก่าจ้ะ บานบ่จูมก็ขอให้แต่พ้อจ้ะพี่น้อง เอ้ย คักปานหยังพี่น้องจ้า จ้า นี่ ผู้ข่อยหมานพี่น้อง หมานจ้า หมานหมาน สู้ๆ จ้า คลิปนี้ก็นี่ละจ้า เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า